สวัสดีวันนี้เรามาขับรถ Euro Truck Simulator สอง นะครับ เริ่มงานต่อเลย จริงๆแล้วอยากจะเล่นโหมด คอนวอยนะ แต่ว่าติดมอดแล้วก็หลายๆอย่างนะครับ เลยคิดว่าเล่นคนเดียวดีกว่า <laughs> ตัวละครจะง่วงแล้วด้วย
เริ่มต้นนำทาง
เอ้า ทำไมไม่ติดล่ะ เออ น้องจะฆ่ามดเหรอคะ แล้วอีก สี่ร้อย กิโลเมตรถึงปลายทางนะครับ และตัวละครกำลังจะง่วงซะด้วย
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สาม
เออ เลี้ยวเลี้ยวเอ้ย มีกระตุก มีกระตุก โหลดผี ใช้ทางออกที่สาม มันก็ทางนี้นี่หว่า
ออกจากวงเวียน
ขอไปด้วยสิ จำกัดความเร็วที่ ห้าสิบ กิโลเมตร ชึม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 
วิ่งตรงต่อไป
วิ่งตรงต่อไปอ๋อ มันอีกไกลเลยนี่หว่า แซงแล้วกัน แซงคันนี้ได้ชิด โอ้ ไม่ได้ละ ตัดได้ไหม ตัดได้ เราบรรทุกรถโฟล์คลิฟต์และการ์ตูนแอนิเมะ น่าจะใกล้ละ ขึ้นเกียร์รอ ไป วุ้น รถซิ่ง ข้างหน้ามี
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
จากนั้นเลี้ยวขวา ไฟแดงอะสิ
เลี้ยวขวา
เออ เส้นนี้ไม่เคยมาแฮะ ตึง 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 หนังสือลอยได้ <laughs> งง ไป ข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมัน
วิ่งตรงต่อไป
วิ่งตรงต่อไป โอเค ข้างหน้าเป็นจุดที่เราเคยมา ข้างๆเป็นโชว์รูมอะไรสักอย่าง ไม่ใช่โชว์รูม เป็นร้านงาน
เตรียมเลี้ยวขวา
เตรียมเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
น้องนั่งฆ่ามด
จากนั้นวิ่งตรงต่อไป
<laughs> น้องเหมียวนั่งฆ่ามด
วิ่งตรงต่อไป
วิ่งตรงต่อไป
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
จากนั้นวิ่งตรงต่อไป
ใช่
วิ่งตรงต่อไป
วิ่งตรงต่อไป ทำไมหนูถึงรู้ว่ามันว่าว่ามันเป็นตัวเมียคะ นี่
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
ทางออกที่สอง
มีหน้าที่แค่นั้น
จวด แล้วก็ตาย
ออกจากวงเวียน
ออกจากวงเวียน เมื่อคืนหนูก็ถูพื้นไปแล้ว แล้วหนูก็แย่ นี่ น้อง
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ฟึบ
อืม
หืม
มันต้องกินไปแก้แข็งแล้ว
ใช่ หนูต้องดื่มอะไรที่มีประโยชน์ แบบสำหรับหนูตอนนี้
ชิดขวา
หัวใจหนูก็เต้นเร็ว
จากนั้นเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย ต้องขึ้นเรือแล้วเนี่ย
เตรียมเลี้ยวขวา
เตรียมเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ฉันหนักกว่ามากสอง
สองโลยังไงคะ แอลกอฮอล์เหรอ
ไม่ใช่เดินไปทางไหนอะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
เอ๊ะ อ่ะ
แต่มดมันเดินเร็วนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงแล้ว เราเข้าท่าเรือทางนี้เหรอ ใช่เหรอ โอ้โห
แล้วแบบมันไต่กำแพงแล้ว เปิดแล้วแล้ว
อ๋อ นี่ไงท่าเรือทางนี้
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
กำลัง กำลังค้นหาเส้นทางใหม่ จอด ดับเครื่อง ขึ้นเรือ เฮลซิงกิ ไป
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
กำลังค้นหาเส้นทางใหม่ ไงเทปบ่ ไป เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ติดวะ อ๋อ ต้องรอมานิดนึง นี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ดิ กดสตาร์ท โอเค เข้าเกียร์ ออกตัว อ๋อ ไม่ได้แล้วครับ คือสตาร์ทปุ๊บแล้วพุ่งออกไปเลยเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว ไม่น่ามันดับ <laughs> มัน มันดับบ่อย ก็แบบ เอ๊ะ เมื่อก่อนก็ทำแบบนี้ ก็ออกไปได้เลยนะ สงสัยเพื่อความสมจริงที่มากขึ้น ต้องรอมันนิดหน่อย ให้เหมือนทุกอย่างมันพร้อมเข้าที่ก่อน แล้วค่อยออกตัวนะครับ เฮ้ย <laughs> วูน
เตรียมเลี้ยวขวา
เตรียมเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา จากนั้นวิ่งตรงต่อไป
รถเยอะมากเลย ให้ไหม มันให้เราเลยนะ อ่ะ ขอบใจมาก หักล้อตรงนิดนึง เดี๋ยวไม่พ้น
วิ่งตรงต่อไป
โห เส้นทาง สุดยอดมาก
เลี้ยวขวา
เหมือนจะใช่วงเวียนนะ แต่มันก็ใช่แหละ เฮลซิงกิ อีกสามร้อยกิโลเมตรหนึ่ง จำกัดความเร็วที่หกสิบ ขออภัยที่วิ่งเกิน
ตรงต่อไป
เอ้ย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อจริงด้วย หมุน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  เริ่มไม่ขับง่ายอย่างที่คิดนะครับ
ชิดซ้าย
เส้นนี้มาบ่อยนะ
เลี้ยวซ้าย
ส่วนใหญ่จะลงตรงฝั่งซ้ายเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
ลงมาแล้วขึ้นเรือ เฮลซิงกิ ปีนขึ้นไป
ชิดขวา
ชิดขวา
จากนั้นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา ได้เลย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา โอ้ ทะเล โอ้ ทะเลแสนงาม
ชิดซ้าย
ชิดซ้าย โอ้โห
ชิดขวา
ชิดขวา
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
ใช้ทางออกด้านขวา
โดนจับความเร็วเกินอีกแล้ว หักปุ๊บ แซงปั๊บ
ชิดขวา
ชิดขวา
ใช้ทางออกด้านขวา
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
ใช้ทางออกด้านขวา
ใช้ทางออกด้านขวา
ชิดซ้าย
ชิดซ้าย ทดเกียร์ไว้ เลี้ยวคว่ำ หลบหน่อยพระเอกมา ฟู่ อย่าชนฉัน นั่นไงล่ะ เออ เรามาก่อนไม่ใช่เลย เอ ไอ เนี่ยก็กวนเหมือนกัน วี รถผู้ดีแซงไปแล้ว เรากำลังเพิ่มความเร็ว เหลืออีกสองร้อยกิโลเมตร สองร้อยหกกิโลเมตร คิดว่าน่าจะทันนะ ก่อนที่ตัวละครจะหลับ ถ้าวิ่งไปแบบนี้เรื่อยๆ คิดว่าห้านาทีคงถึง น้องไม่นอนพักผ่อนเหรอคะน้อง น้องเดินไปเดินมา ขอแซงหน่อย คุณตำรวจมาดิ หักได้หักไปเลย รีบ อุโมงค์จำกัดความเร็วที่เจ็ดสิบ ฟูหลบไปสาวๆ อืม สิ่ง ด้านซ้ายช้าเกินไป ต้องวิ่งตรงนี้
ชิดขวา
ชิดขวา
ใช้ทางออกด้านขวา
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา ได้เลยน้อง
ใช้ทางออกด้านขวา
ใช้ทางออกด้านขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา วู้ฮู้ โอ้ มาแรง เกือบพลาดแล้ว <laughs> เบรกน่าจะบินนะขับอย่างนี้ อันตรายมาก เข้าสู่ถนนเลนเดี่ยวแล้ว ข้างในเป็นปั๊มน้ำมันและเมือง ไม่ ฉันไม่เข้าไป ฉันยิงยาว โอ้โห แป๊บเดียวเหลือสองร้อย เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลเมตร เร็วจนเหลือเชื่อ
ชิดซ้าย
ชิดซ้าย พี่มีเงินสองร้อยห้าสิบเก้าล้านบาทที่รัก รวยไหมคะ สามีหนูรวย ทุกบาททุกสตางค์นี่ไม่ได้โกงเลย ขับไปเก็บไปเรื่อยๆ แรกๆเป็นหนี้กระจุยกระจาย หลังๆมาฟื้นตัวเอง โอ้ ในชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น <laughs> ถ้ามันง่ายแบบนี้ก็ดีดิ
ชิดซ้าย แล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายชิดซ้าย จ้ะจ้ะ เดี๋ยวชิดให้นะน้อง
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เร็วหน่อยจ้า คนขับจะหลับแล้ว ให้เลี้ยวเนี่ยสูเออ frame rate ร่วง ซื้อการ์ดจอให้หน่อย <laughs> ขอใครใช่ไหม ซื้อการ์ดจอให้หน่อย เมื่อคืนพี่ฝันว่าพี่ได้ใช้ เอ้ย ไม่ใช่ได้ใช้ดิ พี่ฝันว่าบ้านเรามีหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti แล้วพี่ก็งงว่าเอ้ามันมาได้ยังไง งงแบบไปซื้อเหรอซื้อไปซื้อเมื่อไหร่ แล้วมันมีเมื่อไหร่ทำไมเราไม่รู้ งง แล้วพี่ก็เอ้ามันมีเหรออ่ะเอามาใช้เอามาใช้ เหลือหกสิบเก้ากิโลเมตร เราต้องรีบแว้นไป โหแดดร้อนมากเลย บ่ายสี่นี่ยังถือว่าร้อนอยู่ไหมคะนางงาม นี่หรอ คนกำลังเลิกงานเลย โอ้ จอส รวมเลนเหรอ ขอแซงหน่อยพี่ชาย เปิดไฟสูง เจอรถสวนค่อยปิดไฟสูง สปีด โอเค เร็วเกินไป
วิ่งตรงต่อไป
วิ่งตรงต่อไป มันกลัวเราเลี้ยวไง มันบอกให้วิ่งตรงต่อไป ชิดเลนในเข้าไว้ อ้าว
ชิดขวา
ชิดขวา จากนั้นชิดขวา โอ้ถึงแล้วเหรอ เออ ดีดีดี ซิ่งมาเลย จำได้ว่าความรู้สึกที่แบบ
ตรงต่อไป
ขับใกล้จะถึงยโสธรน่ะ ที่ว่าเหลือ
เลี้ยวขวา
ที่ว่าเหลือสักประมาณสักห้าหกกิโลเมตรจะถึงบ้านนะ โอ้แบบเป็นอะไรที่สบายมาก รู้สึกวางใจ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
<laughs> ทำไมมันมืดจังวะ เอ๊ะตรงนี้เราเคยมาเหรอเคยมานี่หว่า
เลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วเป้าหมาย จุดหมายปลายทาง
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ จอด ศูนย์ อี เอ็กซ์ พี Excellent ว่ะ โอ้ย เลเวลเก้าสิบห้าแล้ว วู้ จี จี โอเค ไปเจอกันใหม่ สวัสดี